จะมาไหมครับงวดนี้บ้านเลขที่17นะครับหมู่ที่4ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ นานนานนานโอ้ตัวเมียเสร็จแล้วฮะ ตัวเมียหนีไปแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่จิ้งจกครับ
ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ
เขารักกันอย่างโนเนียเลยฮะ
คลิปนี้ก็มีเรื่องแปลกๆนะครับ
โอ้ยมันมากเลยดู เป็นท่าด้วยเป็นท่าด้วยสุดยอด
<laughs> มีเรื่องแปลกๆมาให้เบิ่งครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็บ่ได้แปลกนี่นะครับ คลิปนี้นะครับ เห็นบ่ครับ
โอ้โห
เห็นหยังบ่
ดูกันใกล้ๆฮะ
จิ้งจกสองตัวกำลังทำอะไรกันครับบอกช่วยบอกหน่อย แอดไม่เข้าใจแอดไม่รู้เรื่อง <laughs> เอานะครับว่ากันไปเนาะคลิปนี้นะครับเป็น
นี่ครับคอหวยดูกันดีๆครับ
จิ้งจกสองตัวกำลังผสมพันธุ์กันอยู่
สองเลขเด็ดนะฮะ เจอเลขกันหรือเปล่าครับ
ก็มีคนถ่ายคลิปไว้นะครับ แล้วก็ คือแบบว่าถ้าโบราณเนาะโบราณเนี่ยคนโบราณเพิ่นบอกได้ครับว่า ถ้าจิ้งจกผสมกันอยู่ที่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้าน จะมีโชคลาภ นี่เจ้าของบ้านจะมีโชคลาภคนโบราณเพิ่นว่าครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จะมาไหมครับงวดนี้
นะ
บ้านเลขที่ 17นะครับหมู่ที่4 ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ส่วนคนที่ ถ่ายคลิปเนี่ยก็อยู่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
โอ้ นานนานนาน
อยู่บ้านเลขที่
โอ้ตัวเมีย
17นะครับ
เสร็จแล้วฮะ
บ้านเลขที่17 อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละครับ
ตัวเมียหนีไปแล้ว
บ้านเลขที่17หรือจะนำไป
การผสมพันธุ์เสร็จฮะ
เอาบ้านเลขที่
ดูตัวเมีย
ตีเป็นหวยก็ได้นะครับ ตีเป็นหวยก็ได้นะครับแต่ว่า
งอตัว
หลายคนนะครับก็ ผมได้ลงในเพจข่าวสนมนิวนะครับก็หลายคนเนี่ย บางคนก็ตีเป็นตัวเลขนะครับ ตีเป็นตัวเลข277ครับ บางคนก็บอกว่า942แต่ก็อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ย ตีเป็นตัวเลขอะไรบ้าง พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ภายใดเลขมีหยังลองพิมพ์มาดูครับ ว่า จะถูกใจ หลายๆคนบอหรือว่าเลขตรงกันบอนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆก็ไม่ใช่ว่าแปลกอะไรมากแต่นานๆที่จะเห็นนะครับนานๆที่จะเห็น สิ่งเหล่านี้แต่ว่าโบราณเพิ่นบอกไว้นะว่า ถ้าจิ้งจกผสมกันคนโบราณเพิ่นว่าจะมีโชคจะให้โชคกับเจ้าของบ้านหรือให้โชคกับคนที่เห็นก็ว่ากันไปครับ เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม